เฮ็ดหยังอยู่นอศักรินทร์
ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนมื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งให้ครูออกนะครับ หลังจากที่เพิ่นไปเข้าค่ายลูกเสือมาหัวแต่ฝืนว่าซั่น
หลังจาก
นอนตื่นขึ้นใหม่ๆก็ได้ว่า ตำบักหุ่งให้กินบ่มันจังสวงนะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้ตำหยังคะมื้อนี้
มา ตำปูครับ
ตำป
ปูมาปูดาวสมกันรด
ู ปูนาก็กับปูดาว เห็นปูอยู่สองแบบ
อืม
โอ้ย
นี่ ใส่ลงไป
บักนาวอื
นี่
ม
บักนาวแล้วก็ คนคน โคกน้อยโพดตำบ่ได้วะนี่
ถ้าว่าเขาสิซื้อโคกไม้หลายหลายเทื่อละ
อืม
ต้องเอาใหญ่กว่านี้
ตอนนี้ก็สิ ได้เอานี่แล้วพี่น้อง ใส่นี่แล้วสัวได้มึงมึงคักๆเนี่ยครูอ๊อฟอู้
โอ้ย
อืม
มันได้
โคกมาหน่อยเฮ็ดจังไดก็สัวใส่นี่ที่ดอกมานี่ คนๆแล้วก็ซิมเบิ่งบาดนี้เอ้าน้ำคือโป่งออก อืม
น้ำกับปูก็ออกค่ะ แต่หวานจ่อยๆ
ปูสดๆใหม่จากรสสดจากทะเลนะครับ
เขาค่ายสองวันหนึ่งคืนนะคะคืนคุณศักรินทร์ก็ไปนอนค่ายนำ
นี่เอา เอาคักๆเลย
โอ้
อย่าให้ได้เฮ็ดจังหวะอย่าให้ได้เฮ็ด
นี่ให้ได้เฮ็ด
อย่าให้ลงมือแซ่บโดดนะ อากาศก็ร้อนกิน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลงไปนี่ก็
โอ้ยสี
นะ
นัว แหมเห็นบ่คะผมโอ้ยชัดแจ๋วเลย
คนๆเราก็ชิมเบิ้งบัดนี้เพิ่นว่า
กระปูหวานหวาน
เดี๋ยว ชิมมันก็ได้ครับ แซ่บพี่น้อง บอกเลยว่า มันโซฟามาก อืม เฮาเฮ็ดเองนะพี่น้องเอ้ยอยากแซ่บส่ำใดก็ใส่ลงไปพี่น้อง ผงชูรสนะ
ถ้าซื้อเขาปูสองตัวก็เป็นโคตรละร้อยเนาะ เมื่อนั้นซื้อมา
แม่นครับ เฮ็ดกินเองไปบัดนี้ครัวเฮา
ชึบชึบชึบ
เดี๋ยวเอาไปใส่ถ้วย ไปกินข้างนอกครับหลังจากยัวยัวอยู่ในครัวแล้วพี่น้องยัวแล้วก็เอามาเทใส่ถาดมึงนะพี่น้อง บัดนี้ มา จับเนี่ยจับซอยเนี่ย
กัน
จับจับซอยเนี่ย
โอ้ยคือหนักแท้เนาะ
มึงใกล้ๆในครัวพุ่นนะ อืม ปูไหล
เฮ็ดคักปานนี้มันกินเบิดบ้านบ่ล่ะนี่
ง่าย ซ้ำใดซ้ำหนึ่งว่าสีเห็ด
นี่พี่น้องใน YouTube เพิ่นก็สิได้กินน้ำ
เบาแล้วก็ไล่เตะน้ำลายเตะ
อืม
น้ำลายแตก สวัสดีนะคะ
เอา
คุณคุณครูออยนะคะ
กินได้แล้วบ่
ชิมมึงเห็นไหม
โอ้ว่าคุณสิซิม
อืม เป็นไงเอาอยู่บ่ขนมจีน
อื
เป็นไงผู้อ่ะ
มแซ่บแซ่บแซ่บ
คุณครูออยโสดนะคะคุณครูออยโสด
โปรโมทไปในตัว
ตามันจะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
เบาๆเบาๆ
เอาเอาเอานี่ดา
น่า
ดารารับเชิญสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไปตียังน้องก็เจ็บไปเนี่ย
สวัสดีครับ เตะ
รู้เตะ
อืม
ฟุตบอล
เตะบอลเตะบอล เอ้ย
อืม
โอ้ยสีสี
มันเข้มข้นนะเอาข้าวปุ้นมานำเด้อควบมาเจ้ามานั่งบัดนี้ข่อยสิถ่ายถ่ายเจ้าแล้วบัดนี้
โอ้ย
อืม
ส
เรื่องจาเฮา
สภาพ สภาพนอนห้องกระตื่น
บัดนี้น้ำมันโดด
อุ้
อืม
ย
ใส่ซ้อนบ่ถนัดก็ใส่มือเด้อครับ
ใส่มือค่ะ อืม ดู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 
สดๆนะครับสดๆครับใหม่จากรสสดจากทะเล
โอ้ยอย่าสิตื่นนะคะนอนห้องก็ตื่น อ
อืมืบัดนี้
เสียงสว่างสิส่องแหน่จังหน่อย
มอื ม
ปูใหม่ๆมันก็สิว่าหวานๆเนี่ย
อืม มาค่ะพี่น้องกินน้ำกันตวงเลย
เอาพวกพวกไอ้กินให้มึงงั้นเป็นแนวไหน
เขาขายสองมือ
ครูออยดูดูดูในมือนะครูออยนี่
เว้าเรื่องดูดบ่เคยแพ้ไผนะ
อืม
เสือเสืออยู่
อื
กันละ
ม
อืม
ปูมันเลยสดแน่นะอย่าเกินนะนะพี่น้อง
อืมอ้าว
แก้ว
เกี่ยว
เดี๋ยว
เกี่ยวซื้อแม่ข่อย <laughs> ยอกยอกยอก เอาอันนี้ดิ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บัวครับแล้ว
<laughs> เออได้ยังนอกวันนี้อ่ะ เอาพี่น้อง มาตุ่มมาโฮมกินตะบักโฮม
ช่วงตัวค่ะมันนี้เป็นวันศุกร์
อืม
วันศุกร์แล้วสภาพคู่กับจีนเนี่ยคือคู่สองคนนะคะคู่ไว้ก็คู่อืม
ไปแล้วเด้อบัดนี้ลูกไปแล้วไปแล้ว
อืม
เอออีกบอกอีกอืมเจ็บ
แซ่บแซ่บอ่ะ
อืมเนี่ยกินแค่
อืม
อืม
รส
อืม มึงสาวตำแซ่บ
อืม แซ่บแซ่บอ่ะ
อืมแซ่บแซ่บ
เฮ้ย
อืมอืม
อืม
มันจะเกิดนะนะด็อกเตอร์
เนี่ย
นะครับวิธีอีสานบ้านเฮา
อืม เอามาอยู่ๆพี่น้อง
ตำแบบในเมืองก็สิเป็นลูกทุ่งหรือแนวใดก็บ่ฮู้ กินมันเข้าไป
อืม
ว้าย
เออมากินน้ำในหนังยาคือกันนะเออยาคือกัน
นะพวก สดข้าวปุ้นเฮาเบิดเนาะคันมีข้าวปุ้นน่ะซั่วใส่กันนี่ก็เอเล่นะพี่น้องเอ้ย
มาค่ะ
อืม
จับจับห่อหนึ่งเอาไปโรงเรียนเหมือนเสา เอาไปโรงเรียนเหมือนเสา
อ่ะคุยเดือกเดือกเดือก
เรื่องดูดบ่แพ้ใครกลัวปะ ดูดกระปูไปแล้วเว้ย
คุณเด้มาอีกแล้วผู้นึง
หัว หัว
หายตาย
เอามามา
นะพี่น้องมากินเอากันครับ
กินกินหน้าลูกนะ
เออพี่น้อง
ก็จังว่าได้เกิดสามหนึ่งกันดิ
อูจูเดือซ้ำนี่ล่ะ
ไป ผู้อ่อยคือกินไหนอ่ะ
หมดแล้วกินน้อยเดียวนี่ไม่ได้เนาะ
ออกค่ากระปูมาเลยเจ้า
บ่เห็นหัวเจ้าหรอก
บวกให้เด้อ
หน้าคือแดงของตองผู้ใหญ่
ออกค่ากระปู
เฮ็ด มักเบา
มักบาว อันนี้คือหน้าดำเปื้อๆเอ้าบ่
ถือล่าหัวอม
บ่
หมู่บ้านนะมาแค่
ว่างกูบังงาม
คนบักงามหนึ่งเฮ็ดไปเรื่อยๆโอ๊ะ
เพียคือสำนักบ่
ทั้งสามทั้งสี่
เอาพี่น้องเริ่มเผ็ดแล้วล่ะ
อ๋อ เป็นจังไรคือหนาแดงนะโอ้ยทำไม
ถึงเถือดพี่น้องถึงเถือด
โอ้ยน่ะ
บ่อยากกินโซ่ปานไหนหรอก
น้องมันสวรรค์บ่
เออน่าจะ
เอาพี่น้องญาติอยากนำ ลาไปก่อนพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ่มีหยังทั้งกินทั้งขี้หมูกทั้งหยังญาติขี้เดียดไม่หยัง
กิน
ไปพี่น้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะคุณออย
อีโมก
พี่พวกกระแต โอ้ย